อานนท์ ดูสิว่ามันกำลัง อาบน้ำให้เราก่อนจะละสังขาร อานนท์ จงช่วยเราอย่างหนึ่ง ไปที่กุสินารา และไปแจ้งแก่พระเจ้ามัลละ ว่าพุทธะรอเขาอยู่ในป่านี้ และบอกเขาว่า ในคืนนี้ ตอนยามสาม พุทธะ จะเข้าสู่ปรินิพพาน
คืนนี้ตอนยามสาม ท่านจะนิพพานงั้นเหรอ
ใช่แล้วอานนท์ ดังนั้น จงรีบไปแจ้ง กับเจ้าเมืองมัลละให้รู้ด้วย
แต่ถ้าข้าไปแล้ว
ไม่หรอกอานนท์ต้องรอถึงคืนนี้ยามสามก่อน เรามองเห็นอนาคต หลังจากเรานิพพานไปแล้วนั้น เจ้าเมืองมัลละ อาจบอกว่า เราเข้าถึงการหลุดพ้นในป่าของเขา แต่ว่าเขากลับไม่รู้เรื่อง
ตราบใดที่อานนท์ยังอยู่ประสงค์ของท่านจะเป็นจริง ข้าจะไปแจ้งเจ้าเมืองมัลละให้ทราบเดี๋ยวนี้
จำไว้ว่า เส้นทางของเรา ไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย จะละทิ้งโลกนี้ไป เราไม่เชื่อใน โชคชะตา ที่ไม่พึ่งพากรรม เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา และเขาต้อง รับผลการกระทำของตน พวกเราทำให้โลกที่เคารพ เต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกทรมาน กับความเศร้าและเจ็บปวด แต่ว่าโลกนี้ ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธะ แต่การจะทำแบบนั้น เราต้องปลุกความรู้ให้กับทุกคน และนั่น ก็คือหน้าที่ของ พวกท่านทั้งหลาย ความไม่รู้ สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธความโลภความอวดดีความถือดีความริษยาคือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้น ไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเรา จะสามารถใช้ชีวิตได้ อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีลสมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และ ด้วยการมีสมาธิชอบ คนที่นอนไม่หลับนั้น สำหรับเขา กลางคืนย่อมยาวนาน คนที่เหนื่อย สำหรับเขา จุดหมายย่อมอยู่ไกล คนที่ใช้ชีวิตอย่างมืดบอด และไม่เข้าใจความดีงาม ชีวิตของเขา จะมีแต่ความทุกข์ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่า จะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบ ด้วยความรู้ ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน
พุทธะ และถ้าเราได้พบท่าน บนเส้นทางสู่การตรัสรู้ล่ะ
หากพวกท่านได้พบใคร บนเส้นทางตรัสรู้ อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดาย แม้พวกท่านเจอพบพุทธะระหว่างทาง ก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ ต่อให้พวกท่าน พบพ่อตัวเองระหว่างทาง ก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้ จงใช้ชีวิตของตน อย่างเป็นอิสระ อย่าได้ยึดติดกับผู้ใด
ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่มีใครที่กล้าหาญยิ่งใหญ่และเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนพุทธะของเราอีกแล้ว
ท่านผู้มีพระเมตตาได้เข้ามาสู่ความคิดเรา และให้ความรู้อันเป็นนิรันดร์
เขาอธิบายถึงหนทางการดับทุกข์ได้อย่างเรียบง่าย
เขาข้ามกำแพงแห่งเวลา และคิดถึงคนรุ่นต่อไปในอนาคตว่าพวกเขาควรใช้ชีวิตยังไง
बुद्धं शरणं गच्छामि।